เกษตรกรเตรียมดีใจ นับถอยหลังอีกสองวัน ฝนมาอีกรอบ สิบห้าถึงสิบแปด กันยายนหนักแรงร่องเข้าไทย พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ สิบสาม กันยายน ในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก รวมถึงพื้นที่ฝนเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคและเตรียมรับมือฝนชุดต่อไปในอีกสองวันจะเริ่มขึ้นแล้ว เกษตรกรต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ รวมถึงในด้านของการบินปฏิบัติการฝนหลวงในช่วงนี้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านในช่วงนี้ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ซึ่งแอดมินได้ยินข่าวแว่วๆนะครับ จาก เอฟ ซี แฟนคลับในหลายๆท่าน ที่ส่งข้อมูลข่าวสารเข้ามาทางช่องนะครับ ได้ยินข่าวกันเข้ามาว่า ฝนเริ่มตกฟ้าคะนองและมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทย จากที่แล้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้งก็ลดลงแล้วนะครับ เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ ซึ่งพื้นที่ฝนใน สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร รวมถึงฝั่งอีสานนะครับ บริเวณพื้นที่อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด ส่วนทางตอนบนๆหน่อยนะครับ บริเวณพื้นที่ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ส่วนฝั่งกรุงเทพปริมณฑลนะครับ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครปริมณฑล สมุทรปราการ ปราจีนบุรี นครนายก จันทบุรี ตราด ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนประปรายบางพื้นที่ แต่พื้นที่ภาคใต้ฝนน้อยนะครับ จากในด้านของเรียมความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่สูงขึ้นมานะครับ ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นอากาศจึงแห้งนะครับ การเกิดฝนจึงน้อย ซึ่งพื้นที่ฝนส่วนใหญ่จะเน้นด้านรับลมมรสุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบน และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ส่วนแนวร่องมรสุมใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวทางตอนบนในขณะนี้ พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนในบางส่วน รวมถึงภาคอีสานทางตอนบน จากบริเวณพื้นที่เมียนมา และโยงเข้าสู่ร่องมรสุมบริเวณอ่าวตังเกีย รวมถึงเวียดนามทางตอนบนในขณะนี้ ดังนั้นแนวใกล้กับร่องมรสุม จึงมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน และบริเวณพื้นที่แนวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ดังนั้นฝนที่ตกในช่วงนี้นะครับ มรสุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง การกระจายตัวของกลุ่มฝนจึงมีเข้ามาบ้างนะครับ แต่เมฆส่วนใหญ่ที่เคลื่อนตัวเคลื่อนตัวได้ช้า บริเวณพื้นที่ตกในช่วงนี้ จึงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกแช่ การเคลื่อนตัวของเมฆช้า จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายได้ในบางพื้นที่นะครับในช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมขังนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ก่อสร้างถนนหนทางรวมถึงบริเวณพื้นที่เมืองใหญ่ๆนะครับที่การระบายน้ำไม่ดีต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ซึ่งกรมอุตุก็แจ้งเตือนในคืนนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักซึ่งในคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตราดสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีตากเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพามาพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับโดยจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชียงคำ เจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เชียงดาว หกจุดแปด เชียงใหม่ เก้าจุดสี่ ลำปาง สิบสามจุดสอง ฝนตกหนัก บางชิ้น เจ็ดจุดหนึ่ง อุตรดิตถ์ แปดจุดหนึ่ง นครไทย แปดจุดเจ็ด สุโขทัย สี่จุดแปด พิษณุโลก เก้าจุดสาม กำแพงเพชร หกจุดเก้า พิจิตร สิบจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก บ้านคงวิไล หนึ่งจุดแปด หนองบัว สิบเอ็ดจุดเก้า ฝนตกหนัก นครสวรรค์ หนึ่งจุดเก้า วิเชียรบุรี สี่จุดเจ็ด สระโบสถ์ สิบสองจุดสาม ฝนตกหนัก วงเวียนสระแก้ว สิบสองจุดห้า ฝนตกหนัก พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดห้า ปราจีนบุรี สิบจุดแปด ฝนตกหนัก นางรอง สามจุดห้า บุรีรัมย์ เจ็ดจุดห้า สุรินทร์ สี่จุดแปด กันทรลักษ์ สามจุดสอง อุบลราชธานี ศูนย์จุดเจ็ด กุชินาราย เจ็ดจุดเก้า มุกดาหาร สองจุดสี่ ชานุมาน สามจุดเจ็ด บ้านนาคำ สามจุดหก นากลาง สองจุดหนึ่ง อุดรธานี สอง สร้างคอม เจ็ดจุดหก เชียงใหม่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ฝนตกหนัก ต่อไป ยี่สิบนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้น อุตรดิตถ์ เก้าจุดสอง บ้านสวน สี่จุดสี่ นครไทย สามจุดเจ็ด พิษณุโลก หกจุดห้า พิจิตร สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก วิเชียรบุรี สาม สระโบสถ์ เจ็ดจุดหก วงเวียนสระแก้ว ห้าจุดแปด ปากช่อง หนึ่งจุดห้า พระนครศรีอยุธยา สามจุดสาม ปราจีนบุรี สี่ สระแก้ว สาม บุรีรัมย์ สี่จุดหนึ่ง สุรินทร์ สี่จุดสี่ นาวา เก้าจุดสอง บ้านท่า เจ็ดจุดหนึ่ง สกลนคร หกจุดเก้า ท่าแขก ห้าจุดเก้า ต่อไป ยี่สิบสองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้น ปัว สามจุดสอง สร้างคอม สี่จุดแปด พรเจริญ หกจุดแปด นาวา เจ็ดจุดสี่ บ้านธาตุ หกจุดแปด สกลนคร เจ็ดจุดสาม ท่าแขก แปดจุดหก กุชินาราย เจ็ดจุดเก้า อำนาจเจริญ หนึ่งจุดห้า ชานุมาน หนึ่งจุดสาม ส่วน หนึ่งนาฬิกาสิบสี่ กันยายน สร้างคอม หกจุดแปด พรเจริญ หกจุดห้า นาวา เก้าจุดสอง บ้านธาตุ แปดจุดแปด สกลนคร แปดจุดเก้า ท่าแขก สิบสี่จุดเจ็ด ฝนตกหนัก ศรีเมืองใหม่ หกจุดหก บ้านผาชัน เก้าจุดสอง บ้านกุดกลอย หนึ่งจุดหก บ้านนาเวียง สิบจุดสาม ฝนตกหนัก ต่อไป สามนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบ้านนาดี สิบห้าจุดสาม ฝนตกหนัก ท่าแขก สิบสี่จุดสอง ฝนตกหนัก บ้านปลาปากน้อย สิบหกจุดสี่ ฝนตกหนัก สกลนคร สิบเอ็ดจุดสอง ฝนตกหนัก บ้านหนองหอยท่า สิบเอ็ดจุดสี่ ฝนตกหนัก บ้านท่า เจ็ดจุดแปด นาวา เจ็ดจุดหก ศรีสงคราม ห้าจุดแปด วานอนนิวาส หกจุดหนึ่ง บ้านดอนดู สี่จุดเจ็ด พรเจริญ สามจุดหก ต่อไป หกนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นนาว่า แปดจุดสอง ท่าแขก เก้าจุดสอง สกลนคร เจ็ดจุดหก พรเจริญ ศูนย์จุดเก้า บ้านเกียงเหนือ สิบเอ็ดจุดหก ฝนตกหนัก ทุ่งช้าง ห้าจุดสี่ บ้านผาหลัก ห้าจุดหก หลังจากนั้นนะครับ กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะลดลง และจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ กันยายนต่อนะครับ ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละสามสิบ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนการคาดการณ์ในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยจะเริ่มจากในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบแปด กันยายน ซึ่งในช่วงนี้ สิบสาม จนถึง สิบสี่ กันยายน ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังคงมีเข้ามาบ้างนะครับ จากในด้านของร่องมรสุม และในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ บริเวณพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากนั้น สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน ร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานและภาคกลางทางตอนบน และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกาญจนบุรี เฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ และ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนฝนจะลดลง ส่วนการบินปฏิบัติการฝนหลวงของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ซึ่งในวันนี้ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสิ้น สี่ หน่วยปฏิบัติการนะครับ ภารกิจช่วยเหลือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่เป้าหมายหลัก พื้นที่การเกษตรจังหวัดสุโขทัย ตาก ลำปาง พื้นที่ลุ่มน้ำน้ำเขื่อนแม่มอก พื้นที่เป้าหมายรองนะครับ พื้นที่การเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ เชียงราย พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนภูมิพล เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เขื่อนแม่กวงอุดมธาราราม เขื่อนกิ่วคอหมา และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก พื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตร และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำจังหวัดชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่เป้าหมาย พื้นที่การเกษตรมหาสารคามและร้อยเอ็ด ส่วนภาคใต้พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่ป่าพุควนเคลง นครศรีธรรมราช และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อน และอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจังหวัดราชบุรี หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ